สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับช่องบ่กล้าขี้ค้าน แต่ก็บ่ขยันปานใดนะครับมื้อนี้มาเบิ่งนาป๊าดอีพี่น้องเอ้ยสมัครคือหกคักแน่แท้ เฮ็ดจั่งใดอ้าวล่ะนี่มันสิได้เกี่ยวอยู่บ่ล่ะน้อข้าวนี่น้อ นาก็นาใกล้ทางพี่น้องเอ้ยไผผ่านไปผ่านมาก็จะแม่นเขาเจ้าท้วง โอ้ย คือบ่เอาหญ้าแน่น้อเพิ่นว่า อยากเอาอยู่มันสู้บ่ไหวนะครับพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์หยอดแล้วนะครับนี่ใส่รถหยอดเอาหยอดเป็นแถวเป็นแถวว่ามันสิ เอาหญ้าง่ายนะฆ่าหญ้าง่ายแต่ว่ามันก็คือเก่านะครับ เพราะว่ามันแล้งหลายมัน บ่มีน้ำมาจักเทื่อนะครับ เอายาหยังฉีดก็บ่ตายหญ้าก็ได้ถอนก็บ่ไหวนะครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดเอาน้อนี่น้อ มีแนวคิดว่าสิเอากล้วยมาปลูกใส่ สิเป็นจั่งใดน้อพี่น้องเอ้ย หาแนวมาปลูกแทนๆล่ะครับข้าวนี่บ่ไหวขาดทุนพื้นที่หม้องนี้ประมาณ4ไร่ครับ ประมาณเบิ่งแล้วประมาณ4ไร่สิเอากล้วยมาปลูกใส่เบิ่งมันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ว่าแล้วก็สิไปหาหน่อกล้วยล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ได้ดอกแนวนี้ปลูกข้าวก็ขาดทุนทุกปีครับ ครับหลังจากที่ไปเบิ่งนาแล้ว ก็ต้องมาหาหน่อกล้วยพี่น้องหาขอหน่อกล้วยนำพี่นำน้องนำหมู่นำพวกนะครับเอามาก็มาผ่า ก็ให้ลูกสาวล้างให้นะครับเอาไปแช่น้ำยา ฆ่าเชื้อรานะครับ <coughs> แล้วก็ไปชำไว้ <coughs> ชำไว้เพราะมันเป็นหน่อก็มาใส่ถุงนะครับบางส่วนก็เอาลงถุงเลยนะครับ <coughs> ครับผมใช้วิธีการผ่าหน่อเอาครับพี่น้องเพราะว่าถ้าไปขุดหน่อเองนี่คือสิบ่ไหวนะครับพื้นที่4ไร่นี่ถ้าคำนวณแล้วนะครับ ปลูกระยะการปลูกกล้วยมะลิอ่องนะครับก็4คูณ4 4คูณ4ไร่หนึ่งก็สิใส่ประมาณ100ต้น4ไร่ก็400หน่อ400ต้นนะครับโอ้ขุดบ่ไหวแล้วครับแต่ผมสิปลูกประมาณ ระยะแถวนี่สิเอา4เมตรนะครับ4ระยะต้นสิเอา3เมตร4คูณ3มันก็ต้องใส่ประมาณ500กว่าหน่อ500 550เกือบ600นะครับเพื่อไว้ ก็เลยต้องใช้วิธีการผ่าหน่อเอามันจังได้หลายได้ไวนะครับ ถ้าสิอาศัยไปขุดหน่อเอานี่คือสิบ่ไหวนะครับพี่น้อง <coughs> บางหน่อก็ได้2ต้นนะครับเอาไปชำไว้แล้วมันเกิดขึ้น2ก็ใส่ไว้2เลย บ่ต้องแยกมันออกดอก นะครับตามนั้นเลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องในการผ่าหน่อกล้วยในการขยายพันธุ์นี่คือ ในการขนย้ายไปปลูกมันก็ขนย้ายง่ายนะครับแต่การขุดหน่อนี่บางเทื่อหน่อน้อยหน่อใหญ่ก็หน่อน้อยใครอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าเกิดหน่อใหญ่น่ะสิแบกไปจั่งใด ได้แต่ละหน่อสองหน่อเต็มที่ แต่ถ้าเราใส่ถุงแบบนี้นะครับก็สามารถ หิ้วไปได้หลายนะครับเทื่อละ4ก็ได้นะครับ หรืออาจสิใส่รถเข็นเข็นลงไปเลยก็ได้มันก็ง่ายแต่ว่าการใส่หน่อนี่การขนย้ายสิลำบากแหน่จักหน่อยนะครับแล้วก็ใช้ ใช้แรงงานค่อนข้างจะหลายนะครับ ก็เลยคิดว่าการผ่าหน่อนี่ง่ายกว่า หนึ่งแหละเราสามารถเลือก ตาที่มันสมบูรณ์ได้นะครับ เอามาชำพอมันเกิดนะก็ไปใส่ถุงนะครับ ส่วน กอที่มันมีเชื้อรา มีหนอนกอเราก็สามารถคัดแยกออกได้ แต่การปลูกหน่อนี่ บางเทื่อหนอนกอมันอยู่ในเหง้ามันนะครับเราก็บ่สามารถมองเห็นเพราะว่าเราบ่ได้ผ่าเบิ่ง มันก็สิไปเฮ็ดอันตรายหรือไปลุกลามในแปลงของเราเฮ็ดให้เสียหายเป็นโรคหนอนกอเป็นโรคตายพ่ายนะครับ ในส่วนหม้องนี้เราก็ มีการจัดการนะครับ ในการผ่าหน่อเราก็เอามา จุ่มน้ำยาฆ่าเชื้อราได้นะครับ นี่เป็นหน่อนะครับหน่อที่ผ่าแล้วไปชำไว้3อาทิตย์นะครับ3อาทิตย์แล้ว ตรงนี้ มันก็เกิดบ่พร้อมกันนะครับ ที่เกิดบ่พร้อมกันหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือตาที่สมบูรณ์เพิ่นก็สิงอกออกมาก่อน ส่วนตาที่มันยังน้อยอยู่เพิ่นก็สิพัฒนาป่งขึ้นมาทีหลังนะครับ งอกขึ้นมาทีหลัง เตรียมไว้นะครับ ตรงนี้ผมเตรียมไว้ที่เอาลงแปลงเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็ประมาณเดือนพฤศจิกา ก็ต้นๆธันวา ก็น่าสิไถปรับดินปรับหยังก็น่าจะได้ปลูกนะครับบ่เกินเดือนธันวา เดือนนี้ก็เดือน ตุลาแล้วนะครับ ผมเริ่มเฮ็ดมานี่3อาทิตย์แล้วครับ3อาทิตย์ที่ งอกขึ้นมาส่ำนี้นะครับกล้วยที่ชำไว้ ม้วนนี้ก็คือผมเอาลงใส่ถุงเลยนะครับบ่ได้เอาไปชำในแปลงก่อน มันก็จังเห็นว่ามันเกิดบ่พร้อมกันนะครับ ตัวใดตาสมบูรณ์เพิ่นก็เกิดก่อน ตัวใด ตาเพิ่นน้อยเพิ่นก็เกิดทีหลัง แต่อัตราการเกิดนี่ค่อนข้างจะดีนะครับ ถือว่าได้ร้อยละ90กว่าพุ่นละ ร้อยหน่อ100ถุงเนี่ยที่เห็นเกิดขึ้นมานี่ก็ 90% แล้วล่ะครับ แท่งขึ้นมา เดี๋ยวเพิ่นก็สิเจริญเติบโตไปอีก ก็จะรออยู่ประมาณ ตุลาพฤศจิกาครับ อีก2เดือน2เดือนก็สิได้เอาไปปลูกแล้วนะครับ พี่น้องก็รอติดตามนะครับว่า สิปรับที่นามาเป็นแปลงปลูกกล้วยมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเขาสิหัวขวนอีกบ่น้อ จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาใกล้ทางไผผ่านไปผ่านมา เพิ่นก็ถามเพิ่นก็อันนี้โอ้ยบ่ทนแต่สิตอบคำถามเลยพี่น้องแต่ละมื้อคันลงไปนาเนี่ย ก็ดีคือกันครับมีพี่น้องไปหาไป ผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็เอิ้นทักเอิ้นทายกันนะครับก็ถือว่า นาใกล้ทางก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับ การขยายพันธุ์กล้วยโดยการผ่าหน่อนะครับก็เป็นวิธีหนึ่งที่เป็นทางเลือกให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ต้องการขยายพันธุ์กล้วยได้จำนวนหลายๆนะครับ แต่การสิขุดหน่อนี่มันก็เฮ็ดได้ลำบากนะครับ ค่อนข้างที่จะเมื่อยนะครับก็มาผ่าหน่อแบบนี้ก็สิได้ประหยัดเวลาแล้วก็ ขนย้ายได้ง่ายนะครับ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องเลือกนะครับ ครับนี่ก็เป็นพื้นที่นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับที่เราได้หยอดข้าวนะครับ โดย ใส่รถไถน้อยนะครับ หยอดใส่เครื่องหยอดนะครับ ซึ่งการหยอดก็ ดีนะครับ คือประหยัดพันธุ์ข้าวนะครับ ใส่พันธุ์ข้าวบ่หลายแล้วก็สามารถเฮ็ดได้เองนะครับ หยอดเองนี่ก็ผู้หนึ่งนะครับ เฮ็ดผู้เดียวเลยนี่คือผมนี่ก็ได้อยู่10ไร่นะ10ไร่นี่แล้วภายในมื้อเดียวนะครับเฮ็ดผู้เดียวนี่แหละ แล้วก็ประหยัดพันธุ์ข้าวนำนะครับ จากที่เคยใช้ 3-4 ถุงปุ๋ยนะครับ10ไร่นี่5ถุงปุ๋ยนะครับ5ถุงปุ๋ยพุ่นละ มาหยอดเอานี่ เบิดถุงหนึ่งกับครึ่งนะครับถือว่าประหยัดได้หลายนะครับสำหรับพันธุ์ข้าว นี่เป็นดินล้วนปนทรายนะครับพื้นที่4ไร่ที่ว่านะครับที่ปลูกกล้วยนี่แหละมัน ก่อนนั้นสิหว่านข้าวก่อนข้าวสิงอกนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับพื้นที่เดี๋ยวสิมาเบิ่งกันนะครับว่าเอากล้วยมาลงแล้วมันสิเป็นจังไดนะแต่ตอนนี้นะครับข้าวกำลังเริ่มงอกเขาก็ถืกฝนเทื่อเดียวนะครับนี่ไปเห็นดินกำลังซุ่มๆอยู่ครับตั้งแต่หยอดมาเพิ่งเห็นนะครับ นี่สภาพพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอามีแต่หญ้านะครับจากตอนนั้นฮอดมื้อนี้ฮอดเดี๋ยวนี้นะครับ มันเป็นจังไดมันสิเป็นตาได้เกี่ยวบ่ พ่อแม่พี่น้องอยากรู้ว่า พื้นที่หม่องนี้ปลูกกล้วยแล้วมันสิเป็นจังไดโปรดกดติดตามไว้เด้อครับเดี๋ยวผมสิ เอามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับว่า คิดผิดหรือคิดถูกนะครับ